คุณผู้ชมคะกลับมาค่ะดูเรื่องของนักแสดงหนุ่มนะคะมาริโอ้ เมาเร่อค่ะคือล่าสุดปรากฏว่าเขาไปพบเป็นชื่อครอบครองเจ้าของรถคือเป็นรถที่จะไปเกี่ยวกับแก๊งแก๊งที่ทำการสวมทะเบียนรถและเอาเล่มทะเบียนใช้วิธีการเจาะเข้าไปในระบบกรมการขนส่งหลังจากนั้นไปเปลี่ยนแปลงระบบและข้อมูล
ครับ อืมครับ อ่าฮะ ครับ
ออกเล่มทะเบียนมาและเอาเล่มทะเบียนนี้ไปขายต่อให้กับรถหรูๆที่ยังไม่มีทะเบียน
อ่าฮะ แล้วมันก็เลยเกี่ยวพันไปถึงคุณมาริโอด้วยหรือเปล่าอืม
ถูกต้อง คุณปรากฏว่าตำรวจไล่ไปเลยค่ะไล่ไปแล้วไปเจอว่ามีรถยนต์นะคะหกสิบห้าคันมูลค่าถึงเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทอย่างที่บอกหลังจากก่อนหน้านะคะทางด้านของศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์นะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมการขนส่งทางบกไปจับกุมสองผู้ต้องหาขบวนการลอบเจาะระบบขนส่งค่ะแก้ไขการสวมข้อมูลทะเบียนรถนำไปขายต่อให้กับกลุ่มที่นิยมสะสมรถเก่ารถโบราณเล่มที่เขาขายนะเล่มทะเบียนอย่างน้อยๆเนี่ยต่ำคือ ห้าแสน บาทไปจนถึงราคาหลักล้านสูงสุดถึงหลักสามล้านบาทจนทำการขยายผลไปยังผู้ซื้อและคนครอบครองทะเบียนทั้งหมดมีรถยนต์อยู่หกสิบห้าคันมูลค่าถึงเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทหนึ่งในทะเบียนรถเหล่านั้นนะคะคุณผู้ชมมีพบว่ามีดารานักแสดงชื่อดังคุณมาริโอค่ะซึ่งเป็นเจ้าของทะเบียนรถเบนซ์ จี สามร้อย สีขาวครอบครองตำรวจเลยมีการออกหมายเรียกซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมหน่อยนะคะว่าตอนนี้คุณมาริโอไม่ได้มาในฐานะเอี่ยวแก๊งเหล่านี้แต่เป็นพยานค่ะมาให้ปากคำในฐานะพยานที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนกลางอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่เมืองทองธานีในช่วงเวลาประมาณ
ครับ
สิบเอ็ดโมงเดินทางมาพร้อมกับทนายความมาให้ปากคำพยายามเดินหลบสื่อมวลชนที่รอทำข่าวผ่านทางชั้นใต้ดินนะคะก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาสักอยู่
นี่ฮะ
สองถึงสาม ชั่วโมงในการสอบปากคำโดยก่อนหน้านี้คุณมาริโอเองเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าตัวเขามีชื่อเป็นเจ้าของทะเบียนรถคันนี้จริงแต่ตัวรถที่ทำสัญญาซื้อนั้นยังไม่ได้มีการครอบครองเนื่องจากรุ่นพี่ที่เป็นคนติดต่อขายรถให้กับเขาติดปัญหาบางอย่างทำให้รถยังมาไม่ถึงและก็ได้มีการคืนเงินค่าเสียหายกันทั้งหมดแล้วฉะนั้นตัวเขาเองนี่แหละคือคนที่ตกเป็นผู้เสียหายไม่ได้เป็นผู้ร่วมขบวนการนี้แต่อย่างใด
ครับ ครับ นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เรียกสอบปากคำวันนี้ในฐานะพยานนะ
ใช่ในฐานะพยานย้ำค่ะ
เออคุณมาริโอแม้ว่าจะหลบนักข่าวแต่ว่านักข่าวเยอะฮะมีจังหวะหนึ่งที่คุณมาริโอเนี่ยจะเข้าห้องอยู่แล้วนักข่าวก็เลยจี้ถามซะหน่อยหนึ่งนะฮะฟังเสียงคุณมาริโอนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
เป็นมาให้ปากคำในฐานะพยานครับ
เรากังวลตรงไหนไหมคะพี่โอ
ไม่ได้กังวลอะไรครับ
เรารู้ไหมคะว่าทะเบียนรถที่เราได้มามันมันไม่ถูกต้องเลย
เออทุกอย่างต้องเออเป็นไปตามกระบวนการ ทางนี้ดีกว่าครับ
มีหลักฐานอะไรมาแสดงไหมครับพี่โอครับ วันนี้มีหลักฐานอะไรมาแสดงมายืนยันว่าเราเนี่ยไม่ได้มีการสวมทะเบียนปลอม
ก็ได้ได้ให้ปากคำกับทางตำรวจ
แล้วมีการรู้เห็นอะไรยังไงก่อนไหม
เออทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการแล้ว
อันนี้นะฮะคำตอบของคุณมาริโอนะทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการเดี๋ยวให้ตำรวจสอบนะเพราะว่าเขาก็บอกว่าเขามาในฐานะของพยาน
ค่ะ อืมค่ะ พยาน ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่กังวลใดๆ
อืม
ครับ